กูนะ
มานี่ก่อนผู้ใหญ่ปลาเรียก
เยี่ยมปากกู ด่ากูไว้กูด่ามึงอะ
เออ
แล้วมึงไม่พูดมึงอยู่ไม่ได้
มาก่อนมาก่อน เออใหญ่ลมเสีย
กูต่อให้เลยมา
เออมา
มาเร็ว
เมื่อวานนี้มึงโดน
มานี่
เอามานั่งดิ
เออเออเออ
กูปัดแล้วไง
ยังไม่ครบ
ไม่ครบมึงต้องพูดออกมาก่อน
ไอ้ลงมายัง
ไม่ได้มึงอย่าเข้ามา
เอามาไปมา
ไม่ได้
เอา
เออ
มึงคิดดู
เอา
ก็กูจะเก็บพวกมึงต้องให้ครบดิสี่ห้าครั้งอ่ะ
ไอ้มึงไปเลยมึงไปเลย
เออ มึงลองดูดิมึงอยากตายง่าย
มึงเรียกเต็มรอบพม่าเลย
เออเอา
ปัดที่ไหน
มึงดูเนี่ยไอ้ดูเขาปัดกันเนี่ยเนี่ย
เออนี่ดูนะเออ
ปัดก็ปัดแล้วบอกนี่อ่ะสามรอบหรือคนละรอบ
เออ
เออ
แล้วมึงกูสองรอบแล้วไอ้ควาย
เอาเอ็งไม่ปัด
ปัดกูสองครั้งส้นตีนมึงจะเอาอะไรแล้วกูกูปัดสามรอบแล้วมึงปัดกูสี่ครั้งแล้ว
มึงไม่ปัดลงลงมึงปัดนะ
พ่อมึงตายไอ้ของที่แตกอ่ะ
เอา
เสาเคียร์แล้วกูนั่งมึงก็ต้องมาปัดกับพวกแต่นี่กูเอาลงได้แล้วตรงเนี้ย
เอา
เออเออ
เป็นเป็นไว้
อะไร
เออ
มึงปัดห้าครั้งแล้วค่ะปัดหลังกูไอ้ขี้ข้านี่ก็ขี้เกียจ
เอาดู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 พี่กับปัดมามา
ไม่รู้จักไอ้นี่ซะด้วยซ้ำไม่น้องทั้งนั้น
ปัดยังอ้อม
เอามันมานี่
มามานั่งก่อน
มึงมานี่มาให้พวกกูยากลำบากกูอยากขยับออกนั่งลง
หนิงหนิงนั่ง หนิงนั่งลูก
มึงด้วยนั่งลง
นั่งนั่งลงนั่งลง
อันนี้นั่งลง
ปัดได้ดิปัดเอามันแรงๆนี่มึงแน่
อัน
เออ
พี่น้อง
นี้กูปัด
เออเออ
มึงจ้า
ปัดอะไรทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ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 
เออ
อ่ะ
ถ้าเป็นกูนะ
ไอ้ทำเป็นมึงยังไง
เออ
ไม่แตะด้วยขี้เดียจ
อ่ะ เป็นแล้วเนี่ย
ก็เรื่องของมึงเนี่ยมึงได้อย่างนี้แหละ
เอ้า
และไอ้นั่นด้วย
มามามา
เออ
ข้างหลังมึงอย่าง
มึง
เออไป
เงี้ย
มึงคนเดียวมีปัญหา
เสื้อผ้าก็ไม่มีใส่บ้านก็ไม่มีอยู่ที่นอนก็ไม่มี
เออ
เอา
เงินก็ไม่มีไม่มีหาทางออกได้ด้วย
เอา ดูเนี่ยคนแก่ไม่ปฏิบัติเนี่ยดูเนี่ย
เออดูนะดูนะดูนะ
โอ้ยช่างนี่มันจะตายแล้วไปปัดมึงค่อยทำไมอ่ะปัดที่นี่เลี้ยงดิ
เอา
ญาติมึงอ่ะไม่กล้าเท็จเลย
กูก็ปัดแรงเนี่ยนะป๊อกป๊อกเนี่ย
เออมาใส่กูแล้วปัดค่อยจัง
เอา
จับค่อยจัง
เอาเอาไม่ตังค์ก่อน
โอ้ผู้ชายกูเรื่องเล่ากูไม่เอาหรอกแล้วผู้หญิงอ่ะกูบอกมึงเลยนะ
ให้เข้าไป ไม่ได้ของซื้อของขาย
ไม่เดี๋ยวกูพาไป
มานี่
ไอ้เหี้ย
มานั่งก่อน
มึงปัดกูสองรอบแล้วมาสามรอบได้ไงอ่ะ
ก็มึงไม่ให้ปัดดีๆนะ
มึงปัดตบกูแรงไหม
แรงกูตบเท่ากันหมดอ่ะ
ส้นตีนแล้วคนอื่นแปะแปะแปะอีนี่มันตายง่ายเลยอ่ะ
แปะแปะแปะ
เอา
กูโดนสามครั้งแล้วแล้วอยู่ไม่ดีนะถ้าใครไม่อยากลงแบบเนี้ย
เอาปัดดิ
เอามา มานั่งมานั่งมา
กี่รอบกี่รอบ
ก็เก้าครั้งอ่ะ
เออ
ส้นตีนกูห้า แล้วทำไมคนอื่นเอาให้สามครั้งอ่ะ
เก้าทุกคนหนึ่งสอง
เก้าทุกคน
แล้วตัวมึงไม่เอาสามครั้งอ่ะนะเออ
เอาเร็ว
เห็นไหมจ้าตัวมึงไม่ให้กูปัดสามครั้งแล้วตัวอื่นเขามาเจ็บฟรีเพราะมึงไม่มีที่อยู่ไง
เอาเร็วมาปัด
ปัดที่ไหนมึงก็ลองมาให้กูปัดมึงเด้
เอามึงจะลงปัดได้ไงอ่ะ
มึงมาปัดคนของพวกกูตั้งเยอะแล้วพ่อบอกมึงไม่เอามาปัดอ่ะ
อ่ามึงปัดยากมึงปัดยากอ่ะ
กูไม่ปัดกูไม่แตะอีนี่เดี๋ยวกูเจ็บตัวฟรี
เอา
เพราะมึงสองคนไม่รู้จักกูกับยายหน่อยก็พอยายหน่อย
เอาเร็วมาปัด
มันมาก่อนเร็วๆมันนั่งก่อนเร็วจะได้เสร็จเดี๋ยวคนอื่นเขานั่งรอกันเนี่ย
เอา ปัดได้ไงมาปัดกูห้าครั้ง แล้วคนพี่น้องมึงไม่ตบตีมั่งวะ
เร็วดิ
เออ
ไม่เอาไว้กูห้าครั้งแล้วมึงวัน กูมาปัดใหม่
ยังไม่ได้ปัดมึงยังไม่ครบ
ยังไม่ได้ปัดเลยยังไม่ครบมันเก้าครั้ง
แล้ว ไม่ใช่คนอื่นกูเห็นมึงตบสามครั้ง
ตบเก้าทุกคน
เก้าทุกคน
ไม่ได้
แกขาดอีกสี่ครั้งเอง
มึงก็เรียกว่าคนไหนคนไหน
เองไงแล้วคนเองคนเดียว
เออเร็ว
ไม่ใช่คนที่อยู่ในเนี่ยบางกติกาด้วย
แล้วแล้วเองมานั่ง
ไม่ใช่ ถ้ามึงอยากรู้ว่าคนไหนมึงต้องชี้ให้กูเอามานั่งตรงแล้วกูจะให้มึงอีกครบอีกสองรอบอืม
เอา
ๆเออ
ได้แล้วสาม
เร็ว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  เร็วนี่จะปัด
เร็ว
ไม่ให้มึงต้องเรียกคนนี้มาดิ
ไอ้บางยองไปจับเมียมึงเนาะ
มาปัดให้จบก่อนเร็ว
ไม่ให้
เออ
เร็วๆคนอื่นเขารอเนี่ย
ฟังก่อนคนไหนบ้างเมื่อกี้
เออ
เขารอเราอะ
ก็เหลือมึงคนเดียวไอ้บักเจ็ด
เออเร็ว
กี่รอบ
เก้า
เก้า
เก้านี่หมายถึงไง
มึงก็นับใหม่เลยมา
แป๊บเดียว ก้าวมาแป๊บเดียว
มาเร็ว แป๊บเดียวเองเดี๋ยวถึงเก้าแล้วเร็ว
กูไม่เข้าใจแล้วมึงจะมึงอยู่
เอา
คุณไม่เข้าใจ
ทำไมเนี่ย
เร็วกูจะปัดคนอื่นอีกเร็วมึงคนเดียวเร็ว
เร็ว
ไม่ได้หมายถึงว่าเก้านี่หมายถึงครั้งละสามนี่ไง
ไม่รัวๆเก้า
เออ
ไม่ได้มันเจ็บ
เอา
ไม่ให้ไม่ให้
เฮ้ยมึงโกงคนอื่นได้ไงอะ
เออ
มึงบอกไม่ได้ไหม
อืม
มึงโกงคนอื่นได้ไง
มึงโดนได้ไงอ่ะไอ้สัตว์
เอา
เออเอา
โกงที่ไหนอ่ะบักนี่ก็ไม่ใช่ญาติกู
จับกันหมด
เก้าเขาเก้าตัว
มึงก็ไม่ใช่ญาติกู
หันหลังเลยหันหลัง
แล้วมันตบกูแรงแล้วมึงมาตบได้มึงเอาไอ้นี่ออกไปเลย
เอามึงดูมึงดูมึงดูกูตบแล้ว
ไม่ให้อย่าทำใจกูเออ
เอา
เออ
กูจะปัดยายอะ
มึงลองดูดิมึงเอามึงลงกับอีนี่อ่ะ
เออเออ เออ
เอา
เอาลงใส่ศาสตร์กูอ่ะ
เอาดู
เออดูนะดูยายนะเออเห็นไหม
เนี่ย เนี่ยกูปัดเนี่ยเขานั่งปัดดี
เนี่ยเนี่ย
แล้วมึงลงมันปัดกูนะ
อ่ะ
เออเออเอออ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
อ่า
อ่ะ
เอออ่ะ
แล้วไม่แล้วนะ
เออ
ไอ้เหี้ยสาม
อ่ะเอากูปัดดีๆดิ
ก็สามมึงไม่
ยังไม่ได้เก้าเลย
หัน มึงไม่หันเองอ่ะ
เอาเร็วๆเดี๋ยว
เออ
เออมึงอย่าดื้อเออกูก็ปัดดีๆ
มึงไม่ลงเองนะมือนะเดี๋ยวมึง
เอากูปัดเอา
เออ
กูก็ปัดเท่ากันหมดอ่ะ
เออ
สามแล้วนะ
เออเออเออ
เออมึงก็
มึงก็
เออ
นั่งดีๆ
ปัดดิ
มึงมึงอย่าขยับเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วเวลาที่มึงปัดหันกับหัวมึงหันหน้าเลย
อ่ะ
อืม
สี่ห้า
นั่งดีๆดิ
ห้าแล้ว
เอามึงหลบทำไมอ่ะ
มึงไม่หกทางนี้อ่ะ
เอามึงหลบทำไม
มึงเจ็บเลย
มึงเจ็บได้ไงกู
มึงต้องหกไปเลยมึงจะหันหน้าหันพ่อแม่
เนี่ยคาถาไม่ถึงอ่ะ
เออเออ เออ
หกทางนี้ดิ
อ่าอ่ามึงนั่งดี
เออเออเออเอาเอาเอาดีดี
หกแล้วก็หันหันทางที่สองไอ้เหี้ย
อ่านั่งดี เอาเอาเอา
เออ
ลงนี่
มึงหลบทำไมอ่ะ
ขวาหกแล้วก็ที่สองตบแม่งไอ้สัส
เอาคนอื่นเขาตบดีๆมึงคนเดียวเรื่องมาก
เร็วเร็วดิ
ไม่ใช่มึงไม่ถูกกติกามึงหกลงนี้แล้วก็เจ็ดแปดตรงนี้แล้วก็เก้า
เอามึงดูอ่า
เออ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 
ตรงนี้ไหม
อ่านี่ดิ
เออเออ
ขวาไหมหนึ่ง
เออ
เนี่ย
แล้วก็สองทางนี้
เออ เออ
อ่าเนี่ย
เออแล้วก็เออเออเออ
สองอีกแล้วก็สาม
เอา
ครบแล้ว
ยามอีกห้า
พ่อมึงเผาดิควาย
เอา เอา
จำได้อยู่ห่วย
โอ้มึงนี่เรื่องมากว่ะ
เข้ามาดิคุณจะขังไว้แกปัดดิเออ
เอามึงเรื่องมากเว้ย โอ้ดู
ถูกไหมเก้ากันไหมเออ
เออ
ป้าอีกคนนึงเสริมไหม
เอา
เออ
บอกอ้างก็ได้ไอ้ลุงมันนั่งปัดเออบนแล้วเทียบ
เออ
คนอื่นเขาปัดมีปัญหามีมึงคนเดียวมีปัญหา
รู้จะเทียบ เสร็จแล้วนะ
อืม
ยัง
ยัง
เหรอ
ยังไม่ครบ
ที่ดาสันตีนี่ครบได้ไงมึงไม่ไปปัดกูพี่น้องทำไมอ่ะ
มึงก็รู้นี่นี่กูปัดอีกเนี่ยยังไม่ครบเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่ครบคนเลย
ก็ไม่ทำสักทีแหละอีห่าเสื้อแดงๆอ่ะ
อ่ะมึงดูดิเนี่ยเนี่ย
เออเห็นไหมน่ะ
ปัดดูเลยเนี่ย
น่ะก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เออมีแกคนเดียวเนี่ย
อ่ะมายายมา
ไม่ไม่ไม่ตกนะ
มามา
มึงไม่อยากพูดเอง
เออไม่อยากพูด
มึงดูดิอ่ะกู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 ปัดเท่ากันหมด
เออ
โอ้ยกูไม่รู้จักกับพวกมึงคาถาบ้าคาถาบออะไร
อ่ะอ่ะ เอามันมีคาถาไงตุ๊บตุ๊บตุ๊
เออ
คาถาส้นตีนเจ็บหลังกระถาย
บคาถา เอา
คาถาอะไรจะมียาเส้นทุกอย่างไอ้ที่ไม่มีหรอก
คาถากูตุ๊บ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 อ่ะ
คาถากินยาไม่กินคาถาควายหนังควายคาถาทาคอ
อ่ะ
คาถา
คาถากูดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บอ่ะ
คาถานี่อะดิคาถาข้างล่างอะดิมันเป็นไง
เออ
เอา
เออ
มึงมาช่วยทำไมเป็นวิธีกูปัดต้องมาปัดกู
คาถา คาถากูดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บไม่ได้ยินเลยเอามึงดูมึงดู
เออ
เออ
มึงดูฟังคาถากู
เออนะ เออ
เนี่ย เนี่ย เนี่ยคาถา
เออ
เออ
กูอ่ะ
เห็นปะ
เจ้ามาปัดไปสร้างสรรค์คาถาเจ้าพระองค์เขาลุกขึ้นสือก่อน
โอ้ไม่เคย
เอาคาถามึงยังไงนะ
คาถาฝ่ามือเพี้ยงเนี่ย
เอาไอ้คาถามึงยังไง
มันช่วยเหลือคนอื่นเลย
เอาคาถามึงยังไง
ภาษาแล้วนั้นไหมอ่ะ
มีจริงไหมเจ๊
โอ้มันไม่ใช่คาถานี่นะ
คาถากู
อ่ะ เอาแล้วแล้วมึงลองสอนคาถาให้ฟังกันดิ
เออเออ
คาถากูหมามาถึงเนี่ยรู้จ้ะ
อ่ะเรามึงลองสอนคาถาให้ฟังกันดิ
คาถาอะไรโอมมันแล้วก็เสียเลย
บ้าเหรอโอมแล้วก็เกิด
ก็ก็ไม่งั้นต้องกูไปเต้นดีถึงจะเปิดคาถาให้แล้วมันก็อันนี้มันเสือกฟังทุกเรื่องนะคนก็ทำอะไรคาถาออกไม่ได้
อืม
จะเปิดออกได้ไงอ่ะ
อืม เออ เออ
มึงแม่งไม่มีคาถาเลยว่ะ
มีจำไม่ได้
มึงลองสวยฟังดิ
อากุสลาอะไรไม่รู้คาถาพวกกูมันสี่คน
เอา กุศลธรรมามึงสวดคนตายไม่เหรอ
อกุศลธรรมาเหรอไม่ใช่มี
เอา
โอม อะไรสักอย่างมีอยู่จำไม่ได้
มึงมั่วไงมึงไม่มีคาถาไง
ดูสวดมนต์ท่องนั้นดิ
มึงมั่วไงบักเจด
กูชื่อจิตที่ไหนอะ
มึงชื่ออะไร
เออ
ชื่อแป้งไม่ใช่ชื่อชื่อชื่อสมจิตอยู่แต่ว่ามีชื่อ
เอากูเรียกมึงบักจิตไง
เออ
สมจิตไพเราะ
ไม่นามกูไม่ใช่ไพเราะมึงอะ
กูมีไพเราะ
นามกูมึงตอแหล
พ่อกูชื่อพร หน้ากูมี กูเต้าไอ้สมจิตไพเราะ
อืม
เอามาปัดก่อนเร็ว
เออ
ปัดไม่ได้มันก็ปัดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมันขวางกูกูจะเข้าได้ไง
อ่ะมึงดูเนี่ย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 เดี๋ยวแล้วเนี่ยกูปัดมึงอะไรเนี่ย
เออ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  อ่ะเสร็จแล้วไปมาเดินมา
ปัดที่ไหนกูกูครบเก้าหรือยังอ่ะ
เนี่ยดูเนี่ย เนี่ยเนี่ย
เออเออเออมาน่ะ
เนี่ย มึงมันเรื่องมากคนเดียวว่ะ
เออมาเร็วเสร็จละ
เจ็บมึงกูไม่เข้าใจว่าพรุ่งนี้มึงก็ปัดวันนี้กูก็ปัดเออ
ไม้กูจับเลย
เออเออ
ป้าก็ไปอ่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เออ
พรุ่งนี้กูมึงก็ปัดพรุ่งนี้มึงก็ออกไม่ได้อีก
ที่เพชรบุรีกันเลย ที่เพชรบุรีกันเลย
อืม
ครบเก้าที่ไหนอ่ะ
ปิด
เวลาปัดแล้วมึงไม่เคยโทรให้ป้าพ่อแม่มึงมารับพวกมึงสักที
ปิดเมสจำไม่ได้หรอ อ๋อถ้าเปิดเมสจำได้
อืม
ไปแล้ว
ไอ้ทำไมมันผอมอ่ะ
โอ้เวลากูจะเข้าไปปัดมึงไม่แล้วนะ
ไปดิเข้าไปดิเร็วโหลดแล้ว
เออมึงจะรู้ได้ไงว่าปัดทางนี้ออก
ไปดิ
ระวัง
ได้อยู่แล้ว
เข้าไปนั่งดิไปเร็วไปเร็วเสร็จแล้วเร็ว
เวลารถ กินแล้วหลอนนะ
ไม่ได้เดี๋ยวให้มันเรียกเองพี่
อืมอืม
อะไรพวกนี้ทำอะไรทำงานที่เดิม
พี่ปาพี่ยาย่า
ไปร้อย
เออเออ
ไหนพวกมึงเดี๋ยวออกมาดู
มาดิมาปัดเร็ว ไปเดี๋ยวจะไปแล้ว
ระวังนี่เนี่ย
อืม
ผมว่ามันผอมนะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวเองนั่งตรงเนี้ย
มันเพราะมันมันมัน
ถามนะ
เร็ว
มันใส่เม็ดไม่ได้
เร็ว
ป้าอีกครั้งนึงนะ
ป๋า
มามามา
ป๋านั่งเลยนะเออ
แล้วก็ออกมานี่อีกครั้งหนึ่ง
เออเออ
มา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 
โหเรียกกันเอง
เอาครั้งนะ
<laughs> ป๋า
ครับครับ
เดี๋ยวปัดแรงนะ
เออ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 
เอ่อ
เบาๆ
มึงนี่ก็ซาดิสนะ กูปัดมึง
กินไม่นั่งทำอะไร
แล้วมึงแล้วมึงแล้วมึงไม่ร้องล่ะ
ปัดหลังเลย
มึงร้องอ่ะดิผีเข้าอ่ะ มึงร้องอ่ะดิกูจะปัด
คนนี้ให้มันร้องก่อนนะคนของกูอะ
ไปไม่ใช่เนี่ยเนี่ย
เอ้ย
เออเออเออ
กูปัดเขาเนี่ยปัดมึงมึงอย่าเพิ่งร้อง
ใครกูอะ ก็มึงปัดมึงก็ปัดมึงอย่านักเลงดิ
เออ
อ่ะ
มึงว่ามีคนดูมึงอะมึงอย่า
เออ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 
อ่ะอ่ะอ่ะ
นักเลงดิมันมีคนดูมึงกล้าหน่อยดิ
เออเออเออ
อ่ะมึงร้องผีเข้าเลยมึงร้องดิกู
เออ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 เอาลอง
ไม่ก่อนกูจะปัดมึงต้อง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 ผีเข้าว่าไง
อืม
เข้าไงวะ
ร้องดิร้องดิร้องแบบแบบคนคนผีเข้า
มันก็ต้องมีเข้าจริงด้วยวะ
เออคนร้องดิร้องดิ ร้องดิ
ช้าหรือเสียงดังหรือแบบไหน
ร้องร้องร้องดังๆดิร้องผีแบบแบบผีเข้า
เฮ้ย
นี่แล้วก็ดีดหูทีหนึ่งเออผีเข้า มึงต้องดีดหูผีตัวเนี้ยเอาร้องต่อ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
โอ้ยแรงเว้ยแรงเว้ย
เฮ้ย
โอ้ยเข้าจริงเว้ยเข้าจริงเว้ย เฮ้ยเข้าจริงเว้ยเหี้ย
เฮ้
แรงเว้ยหาผีผีเฮ้ยผีตัวนี้แรงผีตัวนี้แรงเว้ยไอ้ได้ต้องกลัวเว้ย
ย แล้วกูความเร็วก่อนเฮ้ย
เออ เออผีตัวนี้แรงผีตัวนี้แรง
เฮ้ย
โอ้ยแรงจริงเว้ยหาผีน่ากลัวเว้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้
โอ้ย
ย
อุ้ย
แรงเว้ยโอ้ยแรงเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ควาย
เว้ยผีให้ผีให้กล้วยด้วยเว้ย
เฮ้ย
ทำไมมึงแรงจริงเลยวะ
เฮ้ย
โอ้ยผีน่ากลัวเว้ย
บ้าเนี่ย
มึงนะว่า
มึงเลยบ้า